สวัสดีครับ ผมโอเล่ ETC นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องคอร์ดกับ rhythm ในเพลงสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจนะฮะ เพลงนี้นะครับเป็นเพลง ในแนว soul นะฮะ โยกโยก groove หน่อยนะฮะ chill ๆอะไรเงี้ยฮะ ก็เพลงนี้นะฮะคอร์ดก็ไม่ยากครับ intro ก็จะมีอยู่แปดห้องเป็นเพลง 4-4 นะฮะ Time Signature 4-4 นะฮะ คอร์ดก็จะเป็นคอร์ด G นะฮะคอร์ดเริ่มจากคอร์ด C แล้วก็เมโลดี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดเล่นนะฮะ คอร์ดก็จะเป็นคอร์ด C นะฮะ ครับ เริ่มต้นนะครับมันจะเป็นคอร์ด 4 นะฮะซึ่งเป็นคอร์ด G นะฮะ major 7 นะฮะ ผมจะในเพลงนะครับผมจะเน้นจังหวะที่2นะครับเพราะว่าโซเนี่ยนะฮะ เขาจะเน้นไม่รู้ผมแกะมานะฮะผมเล่นเพลงโซมานิดพอนิดหน่อยนะครับเขาจะเน้นจังหวะที่2ครับ rhythm หลักนะครับสังเกตนะผมจะเล่นอย่างเงี้ย ครับ จังหวะ1ก็เป็นเบสใช่ไหมครับจังหวะ2ที่ผมเล่นเมื่อกี้เน้นจังหวะที่2นะฮะจะทำให้เพลงรู้สึกว่า มันไปแบบ โยกอย่างเงี้ยครับเหมือนคนผิวดำตบมืออย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ อย่างประมาณเนี้ยฮะประมาณเนี้ย รู้สึก groove เล่นแล้วก็สำคัญที่สุดในการเล่น rhythm นะฮะมันต้องมีการเล่นแบบสั้นยาวด้วยนะฮะถ้าเราเล่นแบบนี้ มันจะไม่มีสำเนียงมันจะไม่มีอารมณ์ครับไม่มีกลิ่นของเพลงแนวนี้มันต้องมีการเล่นแบบสั้นๆยาวๆบ้างอะไรเงี้ยอย่างเช่นจังหวะ2ผมเล่นสั้นเมื่อกี้ ครับ อันนี้ก็คือ rhythm หลักๆในเพลงนะฮะ ต่อไปก็เป็นท่อน A นะฮะท่อน A ก็เล่นธรรมดาฮะ เธอจำได้หรือเปล่า จำมันคืนที่เรา ในจังหวะ2เหมือนเดิมเล่นไปเรื่อยๆหรือว่าเราจะเล่นแบบมิ้วสายก็ได้นะฮะ แล้วแต่เราจะดีไซน์ว่าเราจะเล่นมิ้วแบบไหน2ห้องต่อ1ชุดหรือว่า4ห้องต่อ1ชุดอะไรอย่างเงี้ยฮะในการดีไซน์เราก็ทำได้หลายแบบหรือว่าเราจะเน้นจังหวะอื่นก็ได้นะไม่ต้องจังหวะ2ก็ได้นะครับถ้าเราชอบนะฮะแล้วแต่รสนิยมของใครของมันนะฮะ ต่อไปท่อนมันจะมีท่อนกลางนะฮะท่อนเพลงนี้นะครับจะมีท่อนตรงกลางเป็นท่อน bridge นะครับซึ่งเป็นท่อนเชื่อมเข้าหาท่อนโซโล่นะครับซึ่งจะเป็นคีย์ F นะครับจะขึ้นต้นด้วยคอร์ด B flat นะครับลองฟังดูนะครับว่า ผมดีไซน์ให้มันเป็น โลกแบบ R&B นิดหนึ่งซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากพอลแจ็กสันนะฮะเป็นมือกีตาร์ผิวดำคนหนึ่งนะฮะ มันจะเล่นสไตล์นี้ครับ ครับเนี่ยครับมันจะมีลูกอยู่ลูกหนึ่งนะครับลูกนี้ครับ ซึ่งเป็นลูกแบบคนผิวดำหรือว่าเพลงสไตล์ R&B ชอบเล่นกันครับ วิธีการฝึกนะครับ ที่ผมแกะมานะฮะผมจะเล่นในบล็อกของสมมติว่าคอร์ดนี้เป็นคอร์ด A minor ใช่ไหมครับผมจะเล่นในบล็อกของ A pentatonic ครับ แล้วก็ใช้เทคนิค pull off นะฮะ hammer on นะฮะ เอามาใช้ครับตอนแรกๆเราก็ฝึกแบบช้าๆก่อนนะฮะ แต่เป็น6ตัวใน1จังหวะนะครับลองดูนะฮะ one two three four ตอนแรกๆเราก็ฝึกแบบช้าๆก่อน ครับต่อไปก็เป็นท่อนฮุกนะครับ ท่อนฮุกก็คือคอร์ดที่มีเสียงเด็กร้องคนทุกคนคงเคยฟังครับเพลงหลินปิงตอนเช้าๆซึ่งเป็นลูกของผมเองนะครับลูกสาวของผมเองตอนนั้น เขาเข้ามา ร้องอัดในห้องนี้ครับ ตอนนั้นกลับมาจากโรงเรียนนะฮะ ซึ่งท่อนฮุกนะครับ ก็เป็นคอร์ดวนนะฮะคอร์ดเราลองฟังดูก่อนแล้วกันนะฮะ ครับ ก็จะมีคอร์ด D นะฮะก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดตรงนี้เป็นคอร์ด D เป็นคอร์ด C on D C on D คือตัวคอร์ดมันเป็นคอร์ด C นะฮะ แต่ตัวเบสเป็นตัว D นะฮะ ซึ่งมันเป็น voicing ที่ต่อจากคอร์ดแรกครับ G major 7 เมื่อกี้เป็นคอร์ด G major 7 นะฮะ แล้วก็ลงมาเป็นคอร์ด F sharp minor นะ minor 7 นะฮะ แล้วก็ยังมี lick อันนี้นิดหนึ่ง เป็น lick แบบคล้ายๆ R&B ครับที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ ไอคอร์ดเนี่ยแหละครับ คอร์ดนี้เป็นคอร์ด A flat 7 sharp 11 นะฮะ ซึ่ง voicing ที่สำคัญนะฮะ ควรจะมีตัว B flat นะฮะ ตัว D ตัว F sharp นะฮะ แต่ผมจะเอาตัว F sharp F sharp กลับขึ้นมาข้างบนนะฮะ เพื่อจะได้ให้มันต่อกันนะฮะ เนี่ยครับ คอร์ดเนี่ยครับ เวลาเล่นต้องเล่น voicing นี่นะครับ มันถึงจะทำให้เพลงรู้สึกว่ามันใช่ครับ บางคนไปงมแกะตั้งนานมันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่า ตรงนี้ก็ได้ครับ มันกลับได้สามแบบครับ ครับ เป็นคอร์ด A flat 7 sharp 11 นะฮะ แล้วก็ลงมาคอร์ด G major 7 ตรงนี้ก็เป็นคอร์ด A sus 4 นะฮะ เหมือนกันเลยนะ ครับ ผมจะเล่นท่อนฮุกให้ฟังอีกทีนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมจะเล่นเป็นเมื่อกี้เป็นคล้ายๆว่าเป็นการเล่นแบบกีตาร์โปร่งครับ ที่เป็นท้ายเพลงแต่เอาจริง ๆ แล้วที่เล่นในเพลง ที่มี rhythm ครับ มันก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็คือว่าเน้นจังหวะ2เหมือนเดิมนะฮะ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ ก็คือว่าเล่นเล่นเหมือน intro หรือว่าเหมือนท่อน A นั่นแหละครับ แต่เน้นจังหวะ2เหมือนเดิมครับ